สวัสดีสวัสดีรับสู่ช่องวันนี้มาสอนลง Themes Discord ครับผมนะ หลายคนอาจจะเบื่อกับธีมเก่าๆแบบเดิมๆนะฮะ ที่มันประมาณเนี้ยมันไม่มีอะไรเลยเว้ย คือมันเทา โลกมันเทา เราจะมาสอนลง Themes Discord กัน พร้อมแล้วไปดูกันเลยครับผม ขั้นแรกนะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับ หรือว่าเข้า Google และ search ตามผมเลยก็ได้นะครับ ใครที่จะเอาลิงก์อยู่ด้านล่างเลยเด้อ พิมพ์ไปตามนี้เลยนะครับ บี ที ที อาร์ Discord นะครับ เว็บแรกเลยเด้อ เว็บนี้เด้อ กดไปปั๊บ ดาวน์โหลดครับผมเอ่ออันนี้นะครับผม Windows อี เอ็กซ์ อี นะฮะ โอเคครับหลังจากนั้นดาวน์โหลดแล้วก็กดติดตั้งนะฮะ อ่า เวอร์ชัน yes เวอร์ชันใหม่ฮะ เรียบร้อย again นะครับ กดไปฮะ อันนี้ก็เลือกที่อยู่ อ่า ที่อยู่ไฟล์นะผมอันแรก อันนี้ก็แล้วแต่นะครับว่าใครจะไว้ในไดไหน ผมเอาไว้ในได C ละกันตามนี้เลยละกัน ใครในไหนโล่งก็ไปไว้ในนั้นนะครับผม โอเค ติดตั้ง โอเคครับผม หลังจากติดตั้งเรียบร้อย ก็ประมาณนี้ ก็หลังจากที่เราโหลดแล้ว เดี๋ยวเราไปโหลด Themes Discord กันนะครับผม ให้พิมพ์ตามนี้เลย หรือว่าเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ส่วนใครที่จะกดลิงก์เข้ามาด้านล่างใต้คลิป หรือว่าจะทำ เอ้ย จะพิมพ์ตามก็ได้ครับ แล้วแต่ อ่ะ ก็กดเข้าไปครับ เว็บแรกเลยนะ ตามนี้ โอเคครับผม แล้วก็เลือกธีมที่คุณชอบใน Discord นะ คุณชอบอันไหน ผมขอเป็นอันไหนดี อันนี้แล้วกันครับ กวางแล้วกัน กดไปฮะ เลือกเสร็จแล้วใช่ไหม สมมุติเราจะเอานี้ อ่ะ กดดาวน์โหลดด้านบนฮะ มาแล้วครับ เห็นไหม ซี เอส เอส นะฮะ นามสกุลไฟล์เป็นอย่างนี้ โอเค กดเปิดโฟลเดอร์ที่ดาวน์โหลดไว้ก่อนนะฮะ นี่พอดีเคยดาวน์โหลดไปละ อ่ะ อันนี้เคยโหลดไปแล้วนะฮะ พอดีมันซ้ำกัน อ่ะ นี่นะครับผม มาละ อันนี้คือที่ผมเพิ่งดาวน์โหลดไว้ แล้วก็กลับไปที่ Discord ครับผม มาที่ Setting นะฮะ User Setting นะ อันล่าง ล่างซ้าย ฟันเฟืองเนี่ยฮะ โอเค แล้วก็เลื่อนลงมาล่างสุดเลย หาคำว่า Theme Theme แล้วก็ Open Theme Folder นะฮะ หรือใครจะเข้าไปใน อ่า ไดที่เราติดตั้งไว้เองก็ได้นะฮะ ก็คือเนี่ย ที่เราเซฟไว้ไหนตอนที่ ที่ติดตั้งอันนั้นนะมันจะบอกอยู่ว่าคุณเอาไว้ในไหนใด แต่วิธีนี้คือไม่ต้องมานั่งพิมพ์ไงฮะ เรากดเปิด อ่า ออเดอร์ที่เราลงมาให้เลยนะฮะ ว่ามันอยู่ตรงไหน อ่ะ แล้วก็ลากอันนี้มาใส่นะฮะ อันที่เดี๋ยวนะเอาลากในนี้ก็ได้ อ่า อันที่ผมบอกนะครับ ที่เราโหลดที่ผมจะเอาเนี่ย ลากใส่ปั๊บ โอเคครับ กลับไปที่ Discord มาแล้ว เห็นไหม สังเกตฮะ ลองเปิดดูปุ๊บ อืม เป็นไงฮะ Discord จะไม่ธรรมดาอีกต่อไป อือหือ ดูมีสีสันขึ้นนะฮะ มันดูไม่มืดมนนะ อ่า โอเคครับผม เดี๋ยวลองโหลดให้อีกสักอันก็ได้นะฮะ บางคนจะงง เอาเป็นอันไหนดี เอาธรรมดาธรรมดามั่ง เอานี้ไหมเอาแรมเลมแรมเปล่าวะ ใครปะเนี่ย ไม่ใช่ ชื่ออะไรไม่รู้ ผมจำไม่ได้แหละ โอเคครับ กดดาวน์โหลด มาละ เห็นไหม อ่า อ่า ไปที่โฟลเดอร์ที่เรา นี่นี่นี่ โฟลเดอร์นี้ครับ อ่า โฟลเดอร์ที่ ที่ ที่เราลงไว้อะ เราก็ลากใส่เลยฮะ ปึ๊บ มาละ อันที่สอง อ่า ไปที่ Discord แล้วก็กลับไปดูเหมือนเดิม user setting นะฮะ ด้านล่าง แล้วก็ ธีมนะฮะ มาดู เห็นไหมมีอีกอันแล้วครับ อ่า เราปิดนี้ก่อน ถ้าเปิดซ้อนกันจะเป็นอะไรเปล่าวะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ ลองเริ่มเปิดดูไหม อ๋อ เปิดได้ฮะ เออ เออ หรือมันจงใจไว้เนี่ย มัน <laughs> มันจะบั๊กเปล่าไม่รู้นะฮะ เหมือนมันจะบั๊กบั๊กมั้ง เปิดสองอันอะ เออ มัน มันเหมือนมีรอยๆอะไรไม่รู้ ผมก็ไม่รู้ว่ะ เออ ก็เหมือนจะเปิดซ้อนก็ได้นะฮะ ใครไปลองอะไรพิเรนพิเรนแผลงๆก็บอกมาด้วยแล้วกันนะฮะ อ่า เนี่ย ได้ มันจะบั๊กเปล่าผมก็ไม่รู้ แต่เปิดไปแล้วนะครับ ก็นี่ได้แล้วครับ เปิดธีม เอ่อ Discord นะฮะ ไม่ใช่เปิดธีม เอ่อ ใส่ธีมให้ Discord นะครับผม ดูมีสีสันขึ้นนะฮะ มันจะได้ดูไม่ธรรมดาอีกต่อไปนะฮะ โอเค ก็ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้คงลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย